ทุกครั้งที่คุณกลัว แปลว่าคุณยังไม่หยุดฝัน และทุกครั้งที่คุณเลือกก้าว แม้จะยังกลัวอยู่ คุณได้ปลดล็อกชีวิตของคุณไปอีกขั้นแล้วจริงๆ สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบห้า วันชีวิตฉันต้องดีขึ้น อี พี ที่สิบเอ็ด ปลดล็อกความกลัวที่กักเราไว้ พื้นที่เล็กๆที่ผมตั้งใจทำเพื่อเตือนตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวัน บางวันอาจง่าย บางวันอาจยาก แต่ทุกวันคือก้าวของการเติบโต และถ้าการเดินทางของผมช่วยให้ใครอีกคนมีกำลังใจขึ้นได้บ้าง นั่นก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ รู้ไหม หลายครั้งในชีวิต สิ่งที่กักเราไว้ไม่ใช่กำแพงจากคนอื่น แต่เป็นกำแพงในใจเราเอง และชื่อของมันคือความกลัว เรากลัวจะล้ม เรากลัวจะผิด เรากลัวจะเสียใจ เรากลัวจะไม่พอดี จนสุดท้ายเราไม่ได้ทำอะไรเลย บางคนใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต แค่พยายามไม่กลัว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ เราจะอยู่กับความกลัวยังไง โดยที่ไม่หยุดเติบโต วันนี้ผมอยากชวนคุณมาปลดล็อกประตูนั้นด้วยกัน ประตูที่ขังศักยภาพของคุณไว้ ประตูที่กักความฝันไว้ และประตูที่ชื่อว่าความกลัว ความกลัวคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี มันเป็นกลไกของสมองที่ทำให้เราปลอดภัย มันคือสัญญาณเตือนว่าตรงนั้นอาจมีอันตราย แต่ปัญหาคือสมองเราไม่แยกแยะ อันตรายจริงกับอันตรายในความคิดสมองกลัวการล้มเหลวเหมือนกลัวเสือในป่า สิ่งทั้งที่สิ่งตรงหน้าอาจเป็นแค่โอกาสดีๆที่เรายังไม่กล้าเริ่ม เรามักคิดว่าการไม่กลัวคือความกล้า แต่จริงๆแล้วความกล้าคือความกลัว แต่ยังเลือกที่จะก้าวต่อไป ลองคิดดูสิครับ มีอะไรบ้างในชีวิตตอนนี้ที่คุณอยากทำมากแต่ยังไม่กล้ามันอาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ การพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ หรือการให้อภัยตัวเอง นี่แหละคือความกลัวที่กำลังรอให้คุณมองตรงไปที่มัน เรามักมองข้ามความกลัวบางแบบไป เพราะมันไม่ได้โผล่มาในรูปแบบความกลัว แต่มาในรูปแบบของเหตุผลสวยๆ เช่น ยังไม่พร้อม รอจังหวะก่อน ตอนนี้ยังไม่เหมาะแต่ถ้าลองถามลึกๆ หลายครั้ง ความยังไม่พร้อม คือความกลัวในร่างเหตุผลดีๆ เรากลัวจะผิด เลยไม่เริ่ม เรากลัวจะโดนตำหนิ เลยเลือกเงียบ เรากลัวจะล้มเหลว เลยไม่กล้าลอง แต่รู้ไหม ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเสียใจ ความกลัวที่จะลองต่างหากที่ขโมยเวลาในชีวิตเราไปทุกวัน ผมอยากให้คุณลองพูดกับตัวเองเบาๆตอนนี้ว่า ฉันกลัวได้ แต่ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวมาหยุดฉันอีกต่อไป เราใช้ชีวิต <coughs> ใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามหนีความกลัว แต่ยิ่งหนีมันยิ่งไล่ เพราะความกลัวไม่ได้ต้องการให้เราหนี มันต้องการให้เรามองและยอมรับมัน ลองนั่งเงียบๆแล้วถามตัวเองว่า ฉันกลัวอะไรที่สุดในตอนนี้ บางคนกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ บางคนกลัวไม่มีค่า บางคนกลัวความไม่แน่นอนของชีวิต และถ้าเรามองดีๆ ความกลัวเหล่านั้นไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเรา มันแค่เตือนเราว่าสิ่งนี้สำคัญกับคุณมากนะ เพราะเราจะไม่กลัวสิ่งที่เราไม่แคร์ เราจะกลัวเฉพาะสิ่งที่เรารัก เราจะกลัวเฉพาะสิ่งที่มีความหมายกับเรา งั้นลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม แทนที่จะหนีจากความกลัว เราหันไปบอกมันว่า ขอบคุณนะที่เตือนฉัน ฉันกำลังจะโตขึ้นอีกขั้น วิธีปลดล็อกความกลัวทีละขั้น ขั้นที่หนึ่ง ยอมรับว่าฉันกลัว ความกลัวไม่ใช่จุดอ่อน มันคือความซื่อสัตย์ทางใจ เมื่อคุณพูดได้ว่าฉันกลัว คุณกำลังกล้าแล้วครึ่งหนึ่ง ขั้นที่สอง ตั้งชื่อให้มัน พูดชัดๆว่าฉันกลัวอะไร เมื่อเราตั้งชื่อให้มันได้ มันจะเริ่มเล็กลงในทันที ขั้นที่สาม แยกความจริงออกจากจินตนาการ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกลัวมันเกิดขึ้นจริงหรือยัง คุณจะพบว่าเกือบทั้งหมดยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย ขั้นที่สี่ ลงมือทำแม้จะยังกลัว ไม่ต้องรอความกล้าก่อนเริ่ม เพราะความกล้าไม่ได้มาจากความคิด แต่มาจากการลงมือทำ ขั้นที่ห้า ให้รางวัลตัวเองเมื่อก้าวผ่าน ทุกครั้งที่คุณทำในสิ่งที่กลัวได้ แม้เพียงนิดเดียว ให้พูดกับตัวเองว่าฉันทำได้ ไม่ต้องรอให้ใหญ่ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์ เพราะการก้าวเล็กๆในวันนี้ คือการเริ่มปลดล็อกทั้งชีวิตของคุณ สุดท้ายนี้ ความกลัวจะไม่หายไปจากชีวิตเรา แต่มันจะเล็กลงทุกครั้งที่เรากล้ามองมัน เราทุกคนต่างกลัวทั้งนั้น แต่ต่างกันแค่ บางคนให้ความกลัวเป็นกำแพง บางคนให้มันเป็นบันได คุณเลือกได้ว่าจะใช้ความกลัวเป็นสิ่งที่กักคุณไว้ หรือเป็นสิ่งที่ผลักดันคุณให้ก้าวต่อไป และจำไว้นะ ความกลัวคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะเติบโต ดังนั้นไม่ต้องหนีมัน ไม่ต้องพยายามไม่กลัว แค่ยอมรับแล้วก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่สั่น เพราะหัวใจที่สั่นคือหัวใจที่ยังมีชีวิต อย่าลืมครับ ทุกครั้งที่คุณกลัว แปลว่าคุณยังไม่หยุดฝัน และทุกครั้งที่คุณเลือกก้าว แม้จะยังกลัวอยู่ คุณได้ปลดล็อกชีวิตของคุณไปอีกขั้นแล้วจริงๆ